การถูกบูลลี่ก้อนนั้นน่ะเมื่อยุค 90 อ่ะ
ค่ะ
มันกลายเป็น topic ที่ใหญ่มากในทุกวันเนี้ย
ใครก็ไม่รู้อยู่ๆก็รู้สึกมาคอมเมนต์เรา
อ่า อืม
มาว่าเรา
ก็พิมพ์ได้แต่คุณกล้ารับผิดชอบกับคำพูดนั้นไหมล่ะ
อืม
มองความแตกต่างของเราเป็นจุดศูนย์กลางของโลก
อืม
อ่า
เราก็จะเห็นมุมมองของความแตกต่างของคนอื่น
อ่า
drop หมดเลย
อ่า เริ่มส่งผลไปถึงความมั่นคงของชีวิตมันเริ่มส่งผลไปถึงการใช้ชีวิตประจำวัน มากขึ้นไปเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KKU Future Skill นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อใช้ชีวิตให้ปังไม่พังยังไงเพราะ Cyberbully นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นของการ Cyberbully นะคะ เราพูดถึงการเข้าสู่ความเป็นยุคดิจิทัลนะคะ เราก็จะเห็นว่ายุคดิจิทัลเนี่ยมันเป็นยุคที่ มันมีทั้งผลกระทบเชิงบวกแล้วก็เชิงลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบาย การสื่อสารที่รวดเร็วนะคะทำให้การเรียนการทำงานหรือแม้กระทั่งการมีปฏิสัมพันธ์ในสังคมของเราเนี่ยมันสะดวกสบายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันยุคดิจิทัลเนี่ยก็นำมาพามาซึ่งผลกระทบเชิงลบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันที่ลดน้อยลงนะคะของคนในสังคมรวมถึง สิ่งที่เรียกว่า Cyberbully นะคะ ซึ่ง Cyberbully เองเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เป็นที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางในยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถิตินะคะ ในประเทศไทยเองเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการ Cyberbully ว่า เยาวชนไทยเนี่ยนะคะอายุประมาณ 12-18 ปีเนี่ยมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Cyberbully มากถึง 70% นะคะ รวมถึงสถิติของโลกเองก็บอกว่าเยาวชน 1 ใน 3 นะคะ มีประสบการณ์ที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับ Cyberbully นะคะ รวมถึง Cyberbully เองก็เป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ในการทำให้เกิดการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นในยุคปัจจุบันด้วยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ แล้วก็พูดถึงกันในประเด็นของ Cyberbully นะคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับอาจารย์แชมป์นะคะ แล้วก็อาจารย์เป้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เราได้เกริ่นไปพูดตอนต้นไปแล้วว่าเราจะพูดถึงเรื่องของการ Cyberbully นะคะ ก็เลยอยากจะให้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยลองพูดถึง ประสบการณ์หรือว่าคำจำกัดความของคำว่าบูลลี่หรือว่าคำว่า Cyberbully ในมุมมองของอาจารย์แต่ละท่านนะคะ ขอเริ่มที่อาจารย์แชมป์ก่อนแล้วกันนะคะ
คำว่าบูลลี่เนาะครับบูลลี่หรือบูบี้เนี่ยเราพบเจอ มาตั้งแต่เด็กละทั้งเป็นผู้บูลลี่เองแล้วก็เป็นผู้ถูกบูลลี่ด้วยทุกๆคนต้องพบเจอกันอยู่แล้วนะครับเหมือนตอนเด็กๆเราอย่างเงี้ยเราล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันถูกต้องไหม
อืม อ่า อ่า ใช่ใช่
ล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันยังไง อ้าวจันเพน
อ่า
อืม
อ้าวสุนัยอย่างเงี้ย
ทั้งที่
โกรธไหมครับ
โกรธ
โกรธ
ทั้งที่คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะไม่ได้ชื่อนี้เลย
อืม
ใช่แ
ก็ได้แต่เรา
อืม
ต่ทำไมเราถึงโกรธเราก็งงเหมือนกันนะตอนเด็กๆโกรธ
โกรธ อ่าค่ะ
อืม
เหมือนกันแต่ว่าเราก็
อืม
อืม
บูลลี่เขาเหมือนกันกลับคืนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
บุญหนาอะไรอย่างเงี้ยกลับไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องเป็นในมุมมองผมบูลลี่ตอนนั้นคือแบบอาจจะเป็นในเรื่องของความรุนแรงที่นิดๆเล็กๆน้อยๆ
อืม
ซอฟต์ๆสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคำว่าบูลลี่ณยุคปัจจุบัน มันจะเพิ่มในส่วนของความรุนแรงเพิ่มเข้าไปเป็นในเรื่องของการกลั่นแกล้งเป็นเรื่องของการ
อืม อืม
เหยียดหรือแม้แต่กระทั่งการทำให้อีกฝ่ายนึงเนี่ยรู้สึกไม่ดีรู้สึกเฟลมากๆเลยนะครับสำหรับการบูลลี่เนาะ
อืม
ในโลกของออนไลน์เนี่ยการบูลลี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ในมุมมองของผมนะเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเนื่องจากว่า คนที่ถูกบูลลี่ จะไม่สามารถที่จะตอบโต้เขาได้อย่างทันท่วงที
อืมอืม
ตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะไปด่าเขาได้ณปัจจุบันเลยหรือไม่รู้สึกว่าเขาเจ็บหรือเปล่าเหมือนที่เราเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับมันก็มีความแตกต่างกันระหว่างโลกเสมือนจริงกับโลกแห่งความเป็นจริงที่เราพบเจออยู่เนาะในเรื่องของคำว่าบูลลี่ของฉันเป็นแบบ
อืมค่ะแล้วในมุมมองของอาจารย์เป้าล่ะคะคิดเห็นยังไงกับคำคำนี้
เอาประสบการณ์กันเนาะ
ค่ะ
อย่างเช่นอาจารย์แชมป์พูดเมื่อกี้ เป็นมุกแบบ 90 มากเลย มันจะต้องรู้จัก
รู้เลยว่าเกิดปีไหน
ชื่อพ่อชื่อแม่กันใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ก็ไม่รู้เราไปสืบข้อมูลแน่ไงนะแต่เรารู้จักชื่อพ่อชื่อแม่กันทุกคนเลย
อืม ดีใจมากการรู้จักชื่อพ่อชื่อแม่เพื่อนนี่คือเป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกเราดีใจ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เป็นการรับรู้ข้อมูลของส่วนบุคคล
แล้วเราเนี่ย
ใช่แล้วการรับรู้ข้อมูลส่วนบุคคลนะ
นะเนี่ย
แล้วเราจะล้อชื่อพ่อชื่อแม่สำหรับบางคนเท่านั้นนะ
ค่ะ
อืม
คนที่เรียบร้อยเราก็ไม่
ไม่กล้า
ไม่กล้า
เราก็ไม่ไปบูลลี่เขา
อ่า
อันนี้เป็นข้อสังเกตอันหนึ่ง
เออ
ค่ะ
นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย เป็นได้ทั้งสองอย่าง <laughs> อาจจะเป็นทั้งคนบูลลี่และคนถูกบูลลี่
อ่า
<laughs> เพราะว่าผมคิดว่าสมัยนั้นมันยัง เรายังไม่เข้าใจคำว่าบูลลี่ขนาดนี้
อืม
บางครั้งมันเป็นการแบบหยอกล้อกันของเพื่อนๆ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
เวลาผมไปโรงเรียนอย่างเงี้ยก็เอาละโดนละเพื่อนๆก็ต้องมานั่งรอแล้ว ก็เหมือนอาจารย์แชมป์พูดอ่ะเดี๋ยววันต่อไป
เอา
ฉ
อืม
คืนใช่ไหมั
นก็ต้องแบบรอเธอบ้างอะไรอย่างเงี้
อ่า อ่
มันอาจจะ
ยนะครับ
า
เป็นในเรื่องของวุฒิภาวะไหม วุฒิภาวะณตอนเด็กณตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ได้คิดเยอะ
อืม
ใช่
อืม
ว่าคำว่าบูลลี่หรือการล้อเลียนการ
ใช่
อืม
ล้อเล่นกันเนี่ยมันก่อให้เกิดความรุนแรงยังไง
อืม อ่า
เราอาจจะไม่รู้จักคำจำกัดความของมันมันคืออะไรไอ้
อ่า อืม
เออ
สิ่งที่เรากำลัง
อืม
ใช่แต่พอเราโตขึ้น
ทำอยู่เนี่ย
อืม
ถามว่าเราล้อกันอีกไหม
เราก็ไม่ทำ
ไม่
อืม
แล้วใช่ค่ะ
อืม
เออ
ใช่
ผมเสริมอาจารย์แชมป์ว่าบางครั้งเนี่ยมันเมื่อก่อนตอนที่เรา ล้อกันเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบในสังคมก้อนหนึ่ง
ครับ
อืม
มันไม่ได้แพร่ออกไป
ใช่มันไม่ได้แพร่มันกระจายไปเหมือนใน
อ่า
ภายนอก
อ่า
ปัจจุบันใช่ไหม
เหมือนการไปประจานเขาต่อหน้าสาธารณะ
อืม
<chuckles>
แต่บางครั้งมันก็เป็นสาธารณะแหละแต่มันไม่ได้เป็นวงกว้างเหมือนกับไซเบอร์ทุกวันเนี่ย
ใช่
มันเป็นลักษณะของ เรา ล้อกันหยอก
อืม
อืม
กันแล้วเราก็รู้ว่าเพื่อนเรา feel ไหนเราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้
อ่า
ครั้งหน้ามันเอาเราคืน
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็สนุกกัน เออประมาณนั้นนะครับ
มันก็จบที่ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ก็จบประมาณจบที่ตรงนั้น
อ่า
อันนี้คือคำว่าบูลลี่ของพวกเราในยุค gen เราหรือเปล่า
ในเจน
ใช่ในเจนของ
<chuckles> gen 90
90มัน
เรา
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็จะประมาณนั้น
เออ
แต่ในปัจจุบันพอมันมีเรื่องของไซเบอร์เข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่จบแค่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืมอืม
มันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นมันไม่ใช่แค่รอแค่เพื่อนอะ
อืม
มันก็มันเป็นใครก็ไม่รู้อย่างที่อาจารย์แชมป์พูดอะใครก็ไม่รู้อยู่ๆก็รู้สึก
อืม
อ่า
มาคอมเมนต์เรา
อืม
อืม
มาว่าเราโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร
อืม อืม
ใช่
เราจะไปว่าเขาคืนก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดไปเขาจะรู้สึกอะไรไหม
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นวงกว้างมากขึ้น
ผมว่าเมื่ อพรมแดน มันเบลอ
เปิดกว้างเนาะอืม
อ่า
ความเป็นตัวตน ความเป็น Public กับ สาธารณะกับ private เนี่ยมันเริ่มที่จะเบลอ
อืม private มัน
นะ ในโลกแบบไซเบอร์เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่รู้ว่า ใครบ้างที่เข้ามาในชีวิตเรา
อืม
อืม
มันไม่เห็นหน้ากันด้วยซ้ำบางทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบางทีเราก็ไปส่องคนอื่น
ใช่
เรา
แบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าการถูกบูลลี่ก้อนนั้นน่ะเมื่อยุค 90 น่ะ
อ่า
ค่ะ
มันกลายเป็น topic ที่ใหญ่มากในทุกวันเนี้ย
อืม
อืม
เพราะทุกคนก็สามารถรู้จักชื่อพ่อเราได้
ใช่
ไม่ใช่แค่เพื่อนเราแล้วอะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็เป็นกลายเป็นสาธารณะแบบนั้น
เออ
ผมว่ามันความรุนแรงมันก็เลย เยอะขึ้นน่ะตามตัวมันไปด้วยอ่ะ
ใช่
ตามระบบโซเชียลที่มันไม่มีพรมแดน
อืมพอความรุนแรงมันมีมากขึ้น side effect หรือผลกระทบมันก็มีมากขึ้นในยุคปัจจุบันด้วยเนาะ
อืม
การที่ถูกแบบว่า Cyberbully หรือการบูลลี่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีผลกระทบเยอะเลยนะคะกับสังคมในปัจจุบันแล้วก็จะเห็นได้ว่าอย่างในเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นเด็กที่พอถูกบูลลี่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวมีปัญหา
อืม อ่า
อืม
ใช่ไหมคะรู้สึกว่าโดนกีดกัน
อืมอืม
มีปมด้อย
มีปมด้อย
อ่า
อืม
อาจารย์แชมป์เคยมีแบบว่าเห็นนักศึกษาหรือ
เจอแบบนี้บ้างไหมใช่ไหมครับ
ที่มีใช่ค่ะมีประสบการณ์แบบนั้นมีไหม
อืม
เออ ถ้าในเรื่องของ Cyberbully เองเนี่ย อันนี้เราต้องยอมรับเลยว่า เราพบเจอเด็กค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเราก็เห็นเด็กบางคนพบเจอในเรื่องนี้โดยตรงเลยจากการถูกเพื่อนๆบูลลี่ในเรื่องของรูปร่างหน้าตา อันนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมี
นะครับยังมีอยู่เนาะ แล้วก็ก่อให้เกิดในเรื่องของ การภาวะซึมเศร้า
ค่ะ
เก็บตัว ไม่ยอมเข้าเรียน นอยตัวเองว่าเอ๊ะฉันเป็นอย่างนี้เหรอแล้วฉันก็ไม่กล้าออกไปสู่สังคมข้างนอกไม่กล้าที่จะไปพบเจอผู้คนแต่อย่าลืมว่าตัวเองยังเป็นนักศึกษาอยู่ อย่างเงี้ยแล้วมันส่งผลต่อการเรียนด้วยปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนรอบข้างปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเขาก็ไม่กล้าพูดกับคนในครอบครัวเพราะเนื่องจากว่าเขาถูกคนอื่นพูดให้เขาอย่างเงี้ยเขาเก็บไว้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับแล้ว สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่เข้าเรียน ไม่เข้าเรียนไม่ทำงานกับเพื่อน เกรดก็ไม่ได้
อืม
สุดท้ายบอกอาจารย์คะหนูมีปัญหา แต่ว่าหนูอยากขอแก้ตัวได้ไหม ถามว่าทันไหม มาตอน final แล้วมันก็แทบจะไม่ทันละถึงแม้อาจารย์จะพยายามอยากที่จะช่วยให้งานเดี่ยวทำต่างๆนานาแต่ในส่วนของงานเนาะมันต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมีงานกลุ่มนู่นนี่นั่นกับเขาด้วยซึ่งส่วนเนี้ยเด็กคนนั้นก็จะไม่ได้ทำกับเขาอันนี้มันก็เกิดเอฟเฟกต์ปัญหาก็คือปัญหากับเด็กคนเนี้ยในรูปแบบของการที่เขาได้เกรดที่ได้น้อยลง
น้อยลงก็ส่งผลกระทบต่อการปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไปใช่ไหมคะรวมถึงเรื่องของการเรียนอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่การเรียนเท่านั้นเนาะ ในแบบว่าเลเวลที่เป็นแบบที่ทำงานอะไรเงี้ยการบูลลี่หรือเรื่องของ Cyberbully เองในที่ทำงานเองเราก็น่าจะมีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นในทุกที่ทำงาน ในเรื่องของการบูลลี่กันเนี่ย จะเห็นแบบการแบ่งพรรคแบ่งพวก การแบ่งขั้วอำนาจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับผมคิดว่าประเด็นของจันแชมป์เมื่อกี้น่าสนใจก็คือเด็ก ทุกวันนี้มันกลายเป็น โลกที่เขาต้องแคร์ มันคือโลก ความจริงเสมือนที่มันอยู่ในไซเบอร์มากกว่า
ทั้งที่โลกออนไลน์เราอาจจะไม่ต้องแคร์ก็ได้
ใช่
มันคือคำถามสำคัญว่า ชีวิตเราต้องแคร์ อะไรบ้าง ผมไม่ได้ปฏิเสธว่า Cyberbully เนี่ยมัน ไม่ต้องไปแคร์มันไม่ใช่นะผมก็คิดว่าบางครั้งมันก็มีความจำเป็นอยู่ แต่เราจะแคร์มันสักเท่าไหร่ แล้วเราก็จะ balance ตัวเองสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เด็กทุกวันนี้ ชีวิตส่วนใหญ่มันก็ไปอยู่ใน ใน โลกไซเบอร์เป็นหลักเพื่อนเขาก็อยู่ในนั้น
อืม
มันกลายเป็นเรื่องที่มันเป็น ไซเบอร์เข้ามาเสริมแรง
อืม
เข้ามาเสริมแรงแล้วมันกลายเป็น ความรุนแรงเนี่ยมันถูกมีจังหวะซ้ำที่มากขึ้น
อืม
แต่การผ่อนออกหรือคลายออกเนี่ยมันน้อยลง นะมันกลายเป็นว่าเรารับมันทุกวัน
อ่า
โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่วิธีคิดอันเนี้ยความเครียดอันเนี้ยมันจะถูกสะสมอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะว่า บทบาทของคนรุ่นใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันมีแรงกดดันสูงมาก
อืม
สูงกว่าผมอาจจะเทียบว่าสูงกันคนละแบบกับยุคก่อน หนึ่งเรื่องอัตราเร่งของเวลาสองเรื่องความท้าทายในเรื่องของความประสบความสำเร็จ
อืม
หรือ อายุน้อยร้อยล้าน
อืม
อืม
มันมีภาระที่ต้องแบกรับเยอะสูงมาก เพราะฉะนั้นไอการกดดันตรงนี้มันทำให้ ผมคิดว่าความเครียดเหล่านี้ ไปบวกกับการบูลลี่ไปบวกกับการถูกจัดเมนต์หรือตัดสินจากอีกคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม
อืม
มันกลายเป็นผลพวงที่มันถูกเก็บเอาไว้แล้วมันรอวันที่จะผมคิดว่ารอวันที่จะระเบิดแตกได้
อืม
นะครับแล้วผมคิดว่าตอนนี้สังคมเรากำลังเผชิญหน้ากับ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นซินโดรมหรือเป็นโรคแบบหนึ่งได้ไหมนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเริ่มเครียดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับเริ่มเครียดขึ้นเรื่อยๆทีนี้เราจะเห็นได้ว่า ผลพวงที่มันชัดเจนอันหนึ่งก็คือว่าเราเริ่มเห็นการ ทำร้ายตัวเอง
ค่ะ
การฆ่าตัวตาย
อืม
จากภาระที่เขาแบกรับอันนั้น
อืม
อืม
มันเริ่มส่งผลไปถึงความมั่นคงของชีวิตมันเริ่มส่งผลไปถึงการใช้ชีวิตประจำวัน มากขึ้นไปเรื่อยๆ
มันถือเป็น side effect ของการที่เราอยู่ใน Cyberbully มากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับก็อาจจะเป็น
ใช่ไหมครับ
เราไม่
ส่วนหนึ่ง
แบบว่าเราอาจจะแยกโลกจริงกับโลกเสมือนไม่ได้อะไรเงี้ยเราคิดว่า
ในโลกของ อ่าใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างมันก็คือสิ่งที่เราโชว์ในโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดอย่างที่อาจารย์เป้าพูดภาวะที่มันกดดันมากยิ่งขึ้น
อืม
อายุ 35จะต้องมีอะไรแล้วอะไรเงี้ยที่เรา
อืม อืม
อ่า
เห็นกันบ่อยๆใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่
หลังจากที่เราได้พูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ Cyberbully มาแล้วนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำแนวทางหรือว่าวิธีการป้องกันการเกิด Cyberbully ซึ่งเราก็อยากจะพูดถึงทักษะต่างๆที่
อืม
ผู้ชมผู้ฟังหรือว่านักศึกษาเองควรจะต้องมีในยุคปัจจุบันค่ะ เรื่องของ
ผม คิดว่าวิธีคิดอันนึงที่สำคัญก็คือเรื่องของ culture awareness ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องตระหนักรู้ว่า เขากับเรา
อืม
เราต่างกันยังไง
ค่ะ
และความต่างอันนั้นน่ะมันสำคัญอย่างไรในการใช้ชีวิตผมคิดว่าความต่างเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะคือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่า คนที่มันแตกต่างกันมันไม่ใช่เรื่องผิดมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นไอการบูลลี่กันเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้อง
อืม
ตระหนักรู้ด้วยว่าถ้าเราต่างกันได้เนี่ยเราไม่สามารถจะบูลลี่ใครได้นะเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินหรือ
อืม อืม
judgment ใครได้ เพราะว่าสิ่งเดียวที่มันจะทำให้สังคมนี้อยู่ร่วมกันได้คือเราต้องมองความแตกต่างเป็นเรื่องปกติ
อืม
อืม
ครับ อย่างเช่น เรื่องของสิทธิ์ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองคนไม่เท่ากันเนี่ย การละเมิดสิทธิ์มันก็เป็นเรื่องง่ายเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องไปตระหนักอะไรเลยใช่ไหมฮะอย่างเช่น บ้าน อาจารย์แชมป์อยู่ที่บ้านก็จะมีรั้วสี่ด้านใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้รั้วสี่ด้านตรงนั้นอ่ะมันเหมือนการ ประกาศสิทธิ์ตัวเองว่า
อ่านี่ของฉันนะ
เนี่ยมันเป็นที่ของฉัน
อืม
แล้วกำแพงชนกำแพงมันก็คือสิทธิ์ชนสิทธิ์ห้ามละเมิดกันสองข้าง อันนี้ผมยกตัวอย่างแบบนั้นทีนี้ผมก็เลยคิดว่าหลายๆครั้งที่มันก้าวก่ายกันได้เนี่ย
อืม
หลายๆครั้งที่พวกเราก้าวก่ายโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเพราะเราไม่เข้าใจว่ากำแพงอันนั้นน่ะมันไม่มี
อืม
อยู่จริงเพราะว่าเราบางครั้งเราก็ยังเคยชินว่ามันบ้านมันไม่ได้มีกำแพง
อืม
ทุกหลัง
อืม
บ้านหลังไหนที่ไม่มีกำแพงมันก็เข้าไปได้เสมออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะทำให้เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของ
อ่า
private กับ public อีกทีหนึ่ง
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญก็คือว่าต้อง awareness ทั้งตัวเอง พื้นที่สาธารณะ นะครับแล้วก็สิทธิ์ของคนอื่นด้วย
อืม
ครับ
ในอาจารย์แชมป์มองมุมมองของความเป็นแบบ cultural awareness ไว้ยังไงบ้างคะ
ในมุมมองของ culture awareness นะครับ ความแตกต่างเนาะมันคือสิ่งที่ เป็นเรื่องธรรมดา
อืม
อืม
ซึ่งการที่เรา มองความแตกต่างของเราเป็นจุดศูนย์กลางของโลก
อืม
อืม
อ่า
เราก็จะเห็นมุมมองของความแตกต่างของคนอื่น
อ่า
drop หมดเลย
อ่า
อืม
ใช่ไหมมันก็ก่อให้เกิดปัญหามากขึ้นเลยแต่ถ้าเรามองความแตกต่างให้มันดูเท่าเทียมกันทั้งหมด
อ่า อืมอืมอืม อืม
อย่างเช่นวัฒนธรรมการกินหรือแม้กระทั่งภาษา
อืม
อืม
ของเรามีภาษาของเราเอง
อืม
อืม
ภาษาพูดภาษาเขียนของเราเอง
อืม
ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษ เป็นยังไงเขาก็มีของเขา
อืม
ภาษาอังกฤษสำเนียงไทย
อืม
เออ
แล้วก็ถูกบูลลี่ใช่ไหมคะเออทั้งที่จริงแล้ว
ถูกบูลลี่ไหมถูกบูลลี่อ๋อแต่ละ
มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะเพราะ
ใช่ครับ
อ่า
มันไม่ใช่เป็น mother language ของเราเนาะ
อ่า
อ่าอ่า
มันไม่ใช่ภาษาแม่
นั่นแหละแม้กระทั่ง
อืม
ของเรา
ภาษาไทย
อืม
อืม
ซอดภาษาอีสานออกมา ถูกบูลลี่ไหมครับ
ซอด
เออ
ซอด
เออถูกบูลลี่
อืม
ไทยตกไทยตกลาว
ไทยตกลาวเออไทยตกลาวไทยตกลาวถูกบูล
อ่า อ่า
เออ
ลี่อีกอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ผมว่าเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยคือสิ่งที่สวยงามนะ
อืม อืม อืม
เราอย่ามองหรือแบ่ง
อืม
อืม
แยกให้มันดูมีความแตกต่างหรือแบ่งแยก
อืม อืม
ชนชั้นกันดีกว่าเนาะ
อืม
อืม
เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งกันเกิดขึ้น
ใช่ใช่
อืม
นะครับ
อืม
อืม
ว่าเราเอาตัวตนของเราไปแบ่งว่าคนที่ไม่เหมือนกับเราก็คือคนที่แตกต่างแตกต่างแสดงว่าไม่ดี
ใช
อ่า
ทางที่จริง่แล้วความแตกต่างคือเรื่องปกติใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
อันนี้ก็ขอเสริมในเรื่องของนอกจาก cultural awareness แล้วเนี่ยเรื่องของ self awareness เองก็สำคัญด้วยก็
อือฮึ
อ่า
คือการรู้คุณค่าในตัวเองเนาะการรู้คุณค่าในตัวเองรู้ว่าตัวเอง
ครับ
มีดียังไงใช่ไหมคะรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนเนาะ
ใช่ ใช่ อืม
มันก็เป็นจากการสร้างเกราะป้องกันตัวเองใช่ไหมคะว่า
อืม
อืม
ถึงแม้ว่าใครก็ตามเนี่ยจะมาบอกหรือว่ามาบัญญัติว่าเราเป็นแบบไหนอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้คุณค่าในตัวเองเรารู้ว่าตัวเองเป็นยังไงเนี่ย
อืม อืม
ปัญหาในเรื่องของการบูลลี่เองมันก็คงจะลดน้อยลง
ใช่ใช่
อืม
เพราะมันเป็นการสร้าง เขาเรียกว่า
อืม
การสร้างความมั่นใจในตัวเอง
ผมคิดว่าก่อนที่เราจะออกไปสู่ Public เนี่ย เราควรจะมีการตระหนักรู้ตัวเองก่อน ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ย เวลาที่มันจะออกไปสู่ Public แล้วเนี่ยมันจะส่งผลอะไรบ้างคือสติสัมปชัญญะต้องมีอ่ะ มันถึงเวลาไม่ใช่แบบเราจะพูดทุกอย่างที่เราคิดได้ เพราะว่าอยู่ในโลกของออนไลน์ทั้งหมดเนี่ย มันกลายเป็นทุกคนเข้าใจเราทุกคนเห็นเราหมดนะ มันไม่ใช่แค่เราพูดกับเพื่อนสองคน
ครับ
มันจะกลายเป็นพื้นที่ Public และ Public อันนั้นน่ะมันมีการบันทึกไว้ด้วย
อ่า
มันจะมีการบันทึกไว้ด้วยว่า คุณพูดอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเพราะฉะนั้นก่อนที่เรา
อืม
จะพูดบางอย่างออกไปเนี่ยเราควรที่จะต้องตระหนักรู้ว่าผลตอบรับของมันที่มันจะกลับมาหาเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยผมว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการที่มันจะต้องได้รับ feedback กลับมา
อืม
ไอ้ feedback กลับมาตรงนี้ผมคิดว่า มันมีหลายด้านด้านที่หนึ่งคือเป็นด้านที่ดีด้านที่สองก็อาจจะเป็นด้านที่แบบเราไม่ได้ชอบแล้วเราจะจัดการกับมันยังไงนะครับผมคิดว่า มีอยู่สองส่วนส่วนแรกเราต้องพิจารณาก่อน กับทางที่มันจะกลับมาหาเรา ว่ามันเป็นประโยชน์กับเราไหมหรือว่าเจตนาของเขาน่ะที่เขา จะพูดกับเราหรือเขาจะตอบโต้เรามันคืออะไร นะครับถ้าเจตนามันดีเจตนามันคือการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางที่ดีได้ผมคิดว่าอันนั้นควรรับฟัง อันที่สองก็คือ เจตนาที่กลับมานี่ไม่ใช่ละมันเป็นเจตนาที่พุ่งเป้ามาที่ การไม่ประสงค์ดีต่อเราแล้วอันนี้ผมคิดว่าก็จะต้องหยุดมัน สกรีนมันไม่ให้มันเข้ามาถึงตัวเรา อันนี้ผมคิดว่ามันต้องแยกแยะทั้งทางออกและก็ทางที่จะเข้ามาหาเรา
อย่างที่3ก็จะพูดถึงเรื่องของการ block and report เราจะเห็นว่าในยุคที่มันเป็นไซเบอร์เนี่ยเราจะต้องไปเจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์ การแสดงความคิดเห็นในบางมุมที่เรารู้สึกว่ามันมากเกินไป
อืม อืม
มันมากเกินไปเกินที่เราจะยอมรับเราจะ self awareness ไม่ไหวแล้วนะคะเราอาจจะต้องเริ่มที่จะแบบบล็อกมันดีกว่า
อืม เริ่มมีอารมณ์แล้ว
เราอาจจะต้อง block and report กับมัน
อืม
นะคะมีอาจารย์ทั้งสองท่านมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไม่ไหวแล้วต้องบล็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไหมคะทำยังไงปฏิบัติตัวยังไง
อืมก็ส่วนมากก็ผมแยกสองอย่างนะ
อืม
อันแรกก็คือว่าสิ่งที่ เขาวิจารณ์มาเราก็รับฟัง
อืม
อืม
อันที่สองเนี่ยก็ต้องดูว่าต้นเหตุในการวิจารณ์นั้นคืออะไร
อืม
ถ้ามันเป็นต้นเหตุที่เราควรรับฟังมันเป็นข้อบกพร่องของเราเราก็สามารถที่จะยอมรับมันได้อันที่หนึ่ง
อืมค่ะ
อันที่สองเนี่ยถ้ามันมีเจตนาตรงเข้ามาที่ การวิพากษ์แบบ
อืม
อืม
ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะสร้างสรรค์แล้ว
ไม่ได้ติเพื่อก่อแล้วติอย่างเดียวเลย
มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องบล็อกเช่นเดียวกัน
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการบล็อกก็มีหลายอย่าง
อืม
หนึ่งอ่าน แต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญ
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะบางครั้งเนี่ยมันจำเป็นต้องอ่าน ก็อ่านไปก็ไม่เป็นไรสองต้องแยกให้ออกว่าแล้วมันจะเป็นเรื่องที่เราต้องเก็บเข้ามาคิดไหมหรืออ่านเฉยๆแล้วก็วางไว้ข้างนอกไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะต้องมีภูมิคุ้มกันตรงนี้ด้วย
อืม
ถ้าแย่สุดเลย ก็ ปิดว่ากันไปตรงนั้นครับ
อืม
สำหรับแชมป์เนาะ Block and Report เนี่ย ทุกๆคอมเมนต์หรือทุกๆความคิดเห็นที่เราพบเจอมาเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่ามันคือความแตกต่าง
อ่า
อืม
ความแตกต่างตรงเนี้ยใช่ไหมว่าเอ้ยทุกคนมีมุมมองที่แตกต่างกัน
ใช่ใช่ อืม
ถ้าเราเอามุมมองของเราไปจัดของเขาอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะ
ใช่ใช่
ก้าวออกไปจากกรอบของเราได้
อืม
อืม
อันดับแรกเลยก็อาจจะต้องมองดูก่อนว่าเอ้ยสิ่งที่เขาพูดมาหรือสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาเนี่ย
อืมอืม
มันใช่หรือเปล่า
อืม
อืม
มันก่อประโยชน์มากน้อยขนาดไหน
อืม
มันเชิงลบหรือเชิงบวก
อืม
กับตัวเรา
อืม
อืม
ถ้าในกรณีที่เป็นเชิงบวกโอเคเราก็คงไม่ได้บอกถูกต้องไหมมันก็
เอามาพัฒนาอ่า ค่ะ
อ่า
คงเป็นอะไรที่ดีขึ้น
อืม
อ่
เราก็เอา
อืม
า
ไปพัฒนาตัวเองต่อๆไปในอนาคต
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นเชิงลบจนเกินไปเรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่ได้เป็นผลดีละเราต้อง self awareness เราละเราต้องปกป้อง
อืม
อืม
ตัวเราเองแล้วนะ
ใช
อืม
ต้องประเมินตัวเราเองแล้วไม่
่
อืม
ดีละส่งผลต่อสุขภาพจิตฉันฉันอาจจะต้องบอก
อืม
อืม
อย่างเงี้ย อาจจะมองผ่านไม่ได้
อันหนึ่งที่
มากขนาดนั้น
จันแชมพูดเมื่อกี้น่าสนใจก็คือเรื่องของการเอาความคิดตัวเองเป็นศูนย์กลางอ่ะ
อืม
อันนี้มันจะเกิดขึ้นได้ทั้ง เราไปบูลลี่คนอื่นแล้วคนอื่นมาบูลลี่เราเลยนะ
ใช่
อืม
ถ้าเรายึดว่า เราต้องเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
อันนี้ต้องควรระวังเช่นเดียวกัน
ปัญหาเกิด
อืม
ค่ะ
ใช่
แต่ก็ถ้าเกิดว่าเรา บล็อกบล็อกก็ไม่ไหวแล้วนะคะบล็อกก็ไม่ไหวแล้วสุดท้ายน่าจะต้องเป็น digital detox เนาะ
อืม
ครับ
ก็คือ ลดแล้วแล้วกันเนาะ
ครับ
อืม
อาจจะไม่เลิกหรอกก็อาจจะต้องลดในเรื่องของการใช้
อืม อืม
สื่อต่างๆดิจิทัลหรือว่าไซเบอร์ต่างๆให้มันลดน้อยลงใช่ไหมคะทั้งสองท่านมี
ครับ อืม อืม
น่าจะต้องดีท็อกกันบ้างเนาะมีประสบการณ์การ
อืม
digital detox กันบ้างไหมคะ
มี ก็ช่วยได้เยอะนะจริงๆนะ
อืม
บางทีผมถ้าผมหนักๆมากๆผมก็เอาตัวเองออกไปอยู่กับธรรมชาติ
อืม
อืม
ออกไปอยู่กับอะไรที่มันเขียวๆ หรือว่านิ่งๆสักพัก ก็ คือบางครั้งความนิ่งมันทำให้เรามีพลัง
อืม
ได้เช่นเดียวกันนะ
อืมอืมอืม
คือบางครั้งเราอยู่กับความเคลื่อนไหวตลอดเวลาจน มันเยอะเกินไป
อืม
เยอะเกินไปหมายความว่าสมองของเรามันตีความตลอดเวลา <laughs>
อืม
มันก็คงจะต้องมีจังหวะที่นิ่งแล้วหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของการ
อืม
เยียวยาตัวเอง ผมคิดว่า
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นพอสมควรบางทีเรารับเข้า รับเข้าตลอดเวลา
ค่ะ
ตามองเห็นตลอดเวลาแต่ไม่มีทางออกเนี่ย มันก็เต็มได้นะ
อืม
ครับ
นี่เป็นการดีท็อกของอาจารย์เป้าเนาะอาจารย์แชมป์ทำยังไงบ้างคะ
สำหรับแชมป์ของแชมป์เหรออาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นทำ
อืม
เพราะด้วยจากประสบการณ์ของตัวเองเลย
อ่า
การใช้เทคโนโลยีเยอะๆทุกๆวันตลอดหรือใช้เป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพ
อืม
ปวดละออฟฟิศซินโดรมละ
อืม
ค่ะ
อืม
หนึ่งละหนึ่งละ สูญเสียเงินแล้วต้องไปหาหมออะไร
เออ
อ่าค่ะ
ต่างๆเนาะ ก็ต้องพยายามลดเฮ้ยเราพยายามที่จะไม่มองมันหรือพยายามที่จะแบบว่าหากิจกรรมอย่างอื่นทำเนี่ย
อืม
อาการเจ็บปวดที่จำเป็นเนาะลดลงจริงๆนะ
อืม
ลดลงแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราสามารถที่จะ concentrate กับเรื่องอื่นๆได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
อืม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 
นอกจากโลกแห่งการที่เรานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์
อืม
อืม
นะครับเนาะแล้วเราก็ทำกิจกรรมอื่นๆกับคนอื่นๆด้วยกับเพื่อน
อืม
กับพี่กับน้องหรือแม้กระทั่งกับคนในครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นการลดที่ดีนะผมว่านะมันสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้มากขึ้น
อืม
อืม
การพูดการจาของเราก็อาจจะเป็นปกติเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะ
เออ
อ่า
และอย่าง เด็กๆอย่างเงี้ยอยู่แต่ในโลกใช่ไหมในโลกออนไลน์อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ ไม่ได้เสพว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็เอาข้อมูลอะไรต่างๆมาแบบผสมปนเปกันไปหมดเลยว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
ดังนั้นเราก็ลอง break down แล้วลองออกมานั่งคิดวิเคราะห์ดูสิว่า
อืม
อืม
ข้อมูลไหนมันเป็นข้อเท็จจริงอะไรยังไงบ้างมันก็
อืม
อืม
สามารถที่จะทำให้ ผลงานตรงนั้นออกมาได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยถ้าสำหรับการดีท็อกนะฮะ
อืม อืม
อืม
นี่ก็เห็นด้วยกับอาจารย์แชมป์ว่าอย่างอาจารย์เบียร์เองก็จะมองว่าเราน่าจะต้องจัดลำดับความสำคัญอะไอ้โลกที่เราอยู่ในโลกเสมือนอะโลกออนไลน์อะมันมีความสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหนจริงๆอะคนที่สำคัญกับเราที่สุดก็คือคนรอบข้างครอบครัวของเราหรือคนที่อยู่รอบข้างสังคมจริงๆของเราอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดเราให้ความสำคัญกับคนในโลกเสมือนมากจนเกินไปบางทีมันก็ทำให้เกิดความเป็น toxic เนาะนะคะมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ดังนั้นเราอาจจะต้อง balance work life balance อันไหนเวลาไหนที่มันควรจะใช้
อืม
ดิจิทัลใช้ไซเบอร์อะไรเงี้ยเราก็ใช้แต่ว่าเวลาไหนที่เราควรจะ
อืม
ดำเนินชีวิตแบบคนปกติไปหาทุ่งหญ้าสีเขียวเหมือนอาจารย์เป้าบ้างเราก็ต้องทำใช่ไหมคะ
ดูโรแมนติกมากเลย
<laughs> นี่ก็น่าจะเป็นทักษะที่แบบว่าทำให้ผู้ชมผู้ฟังแล้วก็นักศึกษาต่างๆเนี่ยสามารถอยู่ในโลกไซเบอร์ได้
เสริมจันบีนิดหนึ่งผมคิดว่าพวกเราน่าจะต้องสร้างวิธีแบบนี้ให้กลายเป็นว่าทำให้ได้
ค่ะ
ให้กลายเป็นวิธีปฏิบัติให้ได้เพราะเราเห็นบ่อยมากเลยทุกวันนี้ที่
อืม
โซเชียลมันเข้าไปจนถึงในที่นอน
อ่า
อยู่ที่บ้านอ่ะ กินข้าวกับลูกกินข้าวกับแฟนสามีภรรยาก็ยังต้อง
อืม
ตลอดเวลา
ต้องเล่นมือถือ
ใช่มันกลายเป็นว่าทำซึ่ง เป็นไปโดยปริยายไปแล้วตอนนี้ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะต้อง
อืม
มีวิธีหรือมี กระบวนการที่จะต้อง ทำให้มันเป็น เป็นระเบียบปฏิบัติหรือเป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่ง
อืม
ให้ได้ ไม่งั้นแล้ว
ต่อต้าน
ใช่
ยุคที่ต้องเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาทั้งที่เรานั่งนั่งอยู่กันตรงข้ามกันแต่ว่าเรากลายเป็นเราต้องไปตอบคนที่อยู่ในโลกออนไลน์แทน
อืม ครับ คือมันไม่จบสิ้นอ่ะ
อืม
มันไม่มีพรมแดนอีกแล้วอ่ะ
อืม
มันเข้าไปได้ถึงตรงที่เรานั่งกินข้าวกันนะ
ใช่ใช่
แล้วคนที่อยู่รอบข้างเราเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่มันเริ่มที่จะมีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ยก็จะดูตลอดเวลา
อืม
ประมาณนั้นนะครับอันนี้สิ่งที่ผมเห็นในชีวิตเนาะ
การสร้างวัฒนธรรมใหม่
<chuckles>
เพื่อ
ใช่
ใช่
ต่อต้านความแบบว่าโลกออนไลน์กับ Cyberbully เนาะก็คือการสร้างให้ความสำคัญกับคนรอบตัวใช่ไหมคะ
อ่า คือแบ่งเวลาเนาะ
อืม
ต้องแบ่งเวลาแหละมันคือสิ่งที่สำคัญ
ให้มันง่ายๆ ครับใช่
อืม สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราได้พูดถึงประเด็นของเรื่องของการใช้ชีวิตให้ปังไม่พังเพราะ Cyberbully แล้วก็มีการแชร์ข้อมูลจากอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะวันนี้นะคะช่อง
อืม
KKU Future Skill นะคะก็ขอขอบคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังพอดแคสต์ของเรานะคะในวันนี้นะคะก็หวังว่าในครั้งหน้านะคะเราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในหัวข้อต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์แชมป์แล้วก็อาจารย์เป้านะคะสวัสดี
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ